ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.ค่ะวันนี้โฆษกนปช.ธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์พร้อมด้วยทนายความก็คือนายวิญญัติชาติมนตรีเดินทางมายื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับนายกฤษณ์บุตรดีจีนผู้ต้องหาเผยแพร่แถลงการสำนักพระราชวังปลอมมีรองผู้บัญชาการสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพลตำรวจตรีวรวิทย์ลิมปิพันธ์เป็นผู้รับเรื่องเอาไว้โฆษกนปช.ธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์นั้นบอกว่านปช.ไม่เห็นด้วยค่ะกับการกระทำที่เกิดขึ้นกับนายกฤษเนื่องจากคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงขอร้องต่อผบ.ตร.ว่าให้ดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวังหากนายกฤษไม่มีเจตนาก็ขอให้ดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม ส่วนทนายความนปช.วิญญัติชาติมนตรีนั้นบอกว่าการกล่าวหาพาดพิงถึงกลุ่มนปช.ว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำนี้เป็นขบวนการเป็นการกล่าวที่ไม่ได้เป็นธรรมหลายประการด้วยกันเพราะถือว่าการกระทำของผู้ใดก็ย่อมเป็นการกระทำของแต่ละบุคคลไม่อาจรวมทั้งกลุ่มนปช.ได้ประกอบกับการกระทำของนายกฤษนั้นเป็นการทำไปโดยไม่ทราบว่าแถลงการเป็นของปลอมจึงไม่น่าจะมีความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังพาดพิงไปถึงกรณีเว็บไซต์ ASTV ผู้จัดการที่ได้มีการเผยแพร่หรือส่งต่อแถลงการเช่นเดียวกับนายกฤษแต่ไม่ถูกดำเนินการใดๆทางกฎหมายนายวิญญัติบอกว่าเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่มุ่งเน้นประเด็นทางการเมืองต่อกลุ่มนปช.โดยฝ่ายเดียวปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรือ2มาตรฐานจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการด้วยความระมัดระวังและหากพบผู้กระทำผิดเช่นเดียวกับนายกฤษก็ให้ดำเนินคดีอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันตามพยานหลักฐานและบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องเป็นธรรมด้วยค่ะ